สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู โรค ท็อปที่อันตรายที่สุดนะครับท็อปไฟ เป็นลูกเข้าผล อันนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่จุด ไม่ไหม้นะครับ นี่ไม่ไหม้ตรงนี้ ลามไวมากเลยครับฝนตก นี่ นี่นะครับ เนี่ย หยดใส่กันนะข้างล่างอีกครับ นั่นนะ เร็วมาก ตรงนี้มัน ตรงนี้สองลูก อันนี้ฉีกออกแล้วนะครับ นี่ฉีกออกแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ลูกหนึ่ง อันนี้จะเอาลง แล้วก็ ออกไปแล้วก่อนหน้านี้อีกลูกหนึ่ง นี่ครับ ทายาไว้ อันนี้ต้องฉีกออกเลยนะฮะ ลามเร็วมากเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ จุดไม่ไหม้ครับ สีแปลกๆ เกือบหมดต้นนะครับนี่ นี่ใช่หมดนะครับ นี่ใช่หมดนะครับ นี่ทายาไว้ใช่หมดนะครับ เนี่ย เนี่ย นี่สามลูก ออกไปหมดแล้ว นี่ครับ อันนี้ทุกที่อยู่ก็ไม่แน่เพราะว่าฝนตกอย่างเดียวเลย นี่ทางนี้ก็ไปเกือบหมดแล้วนี่ เมื่อวานไปประมาณสิบ สิบกว่าลูก วันนี้ก็อีกครับนี่เนี่ย ใช่หมดเลย ตัวนี้อันตรายมากนะครับท็อปไฟ ถ้าไม่ดูทุกวันเช้าเย็นนี่ไม่ได้เลยครับ ไวมาก เกือบหมดต้นครับ ดีไม่ดีอาจหมดต้นก็ได้ ไม่ได้ขายดีครับเฝ้ามาอย่างดีตอนนี้ หมดเลยเกือบเกือบหมดต้นเลย นี่ใช่หมดครับนี่ ถ้าฝนตกจะหยดใส่กันครับ ถ้าเลี้ยงไม่เป็นไร อันนี้ฝนตกครับมันก็เลยหยดใส่กัน หยดปุ๊บลามเลย เอาไม่อยู่ นี่ครับลูกหนึ่ง ยังไม่ออก เมื่อวานสิบกว่าลูกวันนี้ เป็นสิบเหมือนกันครับ ถ้าทุกวันกว่าจะตัดก็ หมดครับไม่เหลือ เพื่อนๆก็ เฝ้าระวังหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ